สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับเราสองคนค่ะสองสะใภ้ขายรถนะคะ
ใช่แล้ว
เน่นะคะ
นโมค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะพามาชมรถสายพันธุ์สปอร์ตนะคะ muscle car ค่ะ คันนี้จะเป็นสายพันธุ์อเมริกันนะคะ Camaro Coupe นะคะคันนี้แล้วก็เป็นเครื่อง
ใช่แล้ว
สามจุดหก วี หกอาร์
ใช่ค่ะ
เอส Package กันเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในรอบตัวรถแล้วก็ภายในแล้วก็ออปชั่นต่างๆกันเลยไปตามติดตามคุณนโมได้เลยค่ะ
มาเลยค่ะทุกคนนะคะ รถคันนี้นะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดของรถอเมริกัน ใครๆก็ต้องรู้จักเนาะ Chevrolet Camaro นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เขาจะเป็นสีขาว แต่เพื่อความจี๊ดจ๊าดนะคะ แล้วก็เท่เราก็ต้องทำเป็นสีจี๊ดๆสิคะ สีขาวได้ไงนะคะ เดี๋ยวนโมจะพามาชมเครื่องยนต์ก่อน ขออนุญาตเปิด เปิดอะไร เปิดอะไร เปิดฝากระโปรงรถนั่นเองค่ะ รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ อึ๊บนี่เลยเครื่องยนต์นะคะ สามพันหกร้อย ซีซี วี หก สามร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะคะ จุใจนะคะ เครื่องสวยมากเลยวางได้สวยงามมากๆเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะสีขาวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด <laughs> ปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะคะแหมรถขายลูกชิ้นก็มาพอดีด้วยค่ะ หิวเลยนะคะน้ำโมหิวเลยนะคะ ขอบนะคะแม็กก็คือจะเป็นขอบ ยี่สิบ อลลอยวิวนะคะ สีอลูมิเนียมนะคะ ยางจะเป็นรุ่นยาง Pirelli P ศูนย์ ด้วยนะคะมาดูใกล้ๆเลยสีจะเป็นสีอลูมิเนียมนะคะ สีของเขาเนาะ ยางจะเป็น Pirelli P ศูนย์ นะคะ ไฟนะคะ ด้านหน้าจะเป็นไฟ HID บวก แอล อี ดี halo นะคะ ก็คือเราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้านในด้วยค่ะ เวลาเรา switch on นะคะ จะมีไฟเส้นๆตรงนี้ขึ้นด้วยเลย ด้านล่างก็คือจะเป็นไฟ daytime running lamp นะคะ หรือว่าไฟ fog lamp นั่นเอง ก็คือด้านหน้ากระจังก็คือจะเป็นประมาณนี้ มีโลโก้ของ Chevrolet ด้วยค่ะ ตามมาดูด้านหลังกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือกระจกมองข้างจะสปอร์ตมากๆเลยบับเบิ้ลบับเบิ้ลบี กระจกก็คือจะมีขอบยางซีลอย่างดีเลย หลังคาจะเป็นซันรูฟเนาะ ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์ด้วย นะคะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนโมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง เปิดจากทางด้านในตัวรถนะคะ กดปุ่มค้างไว้ เรียบร้อย เปิดหลังคา นี่เลยช่องเก็บของก็คือจะลึกมากๆเลยค่ะ เก็บได้เยอะมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังจะมีกล้องมองท้ายนะคะ กล้องมองหลังด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมี park sensor ด้วยนะคะ ด้านหลัง นะคะ ปลายท่อจะเป็นสองฝั่งนะคะ ปลายท่อเนาะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ รุ่นของเขาเนาะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพบกับคุณแน่เลย โอ้โห ทั้งคนทั้งรถสวยจริงๆเลยค่ะ
โอ้โหค่ะด้านในนะคะส่วนส่วนตัวด้านในนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมว่าออปชั่นต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูออปชันภายในตัวรถกันเลยนะคะ ก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift นะคะ มี Cruise Control นะคะ ปรับล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ Voice Control ค่ะ คือการปรับ เสียงรับโทรศัพท์นะคะ จากภายในตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วส่วนด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดเกจวัดความเร็วค่ะ โฟร์แพ็ค กันเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห สวยงามมากๆเลย แล้วก็มี Head-up Display ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ Head-up Display สำหรับโชว์ว่าความเร็วตอนนี้ที่เราขับไปประมาณเท่าไหร่นะคะ คือแบบเป็น อะไรที่แบบโอเคมากๆเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็มี Power Sunroof หลังคาเปิดปิดไฟฟ้านะคะ ส่วนเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงก็จะมี Boston Premium Audio กันเลยทีเดียว เสียงเพราะมากๆเลยค่ะ ฟังเพลงลำโพงนี้แบบตึ๊บมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าจอค่ะ หน้าจอก็จะเป็น Touch Screen ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีทั้งบลูทูธ Audio หรือว่าต่อแบบ ยู เอส บี ก็ยังได้เลยนะคะ ส่วนกล้องค่ะ กล้องก็จะมีกล้อง Camera Reserve นะคะ เป็นกล้องมองหลังค่ะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเบาะค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะ Heated and Ventilated นะคะ Front Seat นั่นเองสำหรับ สองที่นั่งด้านหน้านะคะ ส่วน Power Seat ตรงเบาะนะคะ สามารถปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ซึ่งภายในสามารถนั่งได้ทั้งหมด สี่ ท่านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคูเป้ก็ตาม โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมออปชั่นต่างๆภายในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกว่านะคะรถคันนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทุกทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะคะ แล้วก็สามารถเป็นรถครอบครัวได้ด้วยค่ะ โอเค สวยงามน่าใช้มากๆเลยจริงๆนะคะคันนี้
เป็นไงมั่งคะ ลูกค้า ชอบแน่นอน
ใช่ เพราะว่าสีนี้แบบจี๊ดจ๊าดมากๆเลยนะคะ
โดนใจสุดๆค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วรถคันนี้
นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เราขายราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท
เท่านั้น
นะคะ ใช่แล้วถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ใช้เงินดาวน์ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทในการที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Camaro คันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะมาดูรถคันจริง ลอง test drive สามารถมาที่โชว์รูม แอ ลทีเค
แอล ทีเค Motor ได้เลยค่ะ
Motor ที่นี่ได้เลยค่ะ ตมหนึ่งร้อยสามสิบแปด หรือโทรเบอร์ ศูนย์ สอง ห้าสามสอง
ห้าสามสองหกหกหกนะคะ
หกหกหก ใช่แล้วค่ะ พวกเราทั้งสองคนก็ฝากติดตามช่อง
แอล ที เค Motor Channel ด้วยนะคะสำหรับรายการสองคนสองสะใภ้ขายรถของเรานะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ จะได้ไม่พลาดสักตอนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดีกว่า ไปทำภารกิจกันดีกว่าค่ะนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ได้เลยนะคะ ซื้อรถขายรถ
อย่าลืมนึกถึง แอล ทีเค Motor ค่ะ
แอล ที เค Motor ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย